ก็จะเป็นช่วง ไบร์ทว่าเป็นไฮไลท์เลย อันนี้จะเชียร์เป็นพิเศษนิดหนึ่งนะครับ
อืม
น่าสนใจมากนะครับสำหรับตัว EGCO ก็เมื่อวานเนี่ยบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าดูช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดเรียกว่าขายเข้ามาโดยตลอดเลยนะครับ แต่เราออก paper แล้วก็ปรับคำแนะนำเป็น Buy ด้วย จริง timing ดีมาก
ใช่ เมื่อวานเรา เราปรับเป็น buy นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ย้ำไปเมื่อวานก็คือเราจะชอบ conventional โรงแบบโรงไฟฟ้าแบบดั้งเดิมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกอย่างไอ้ตัว benefit ต่างๆของพวก Cogen เนี่ยเริ่มเริ่มนิ่งละ เริ่มเห็น upside ที่น้อยลงละ ก็จะมาดูพวกนี้แล้วกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่โดนเทมาหนักด้วยเหมือนกันก็น่าสนใจที่จะ
ครับ ต้นปีเขาอยู่ ร้อยสามสิบ อะพี่มนต์แล้วลงมาเกือบ
อืม
ร้อย คือแบบลงมาแบบ
ใช่
ยี่สิบ กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ upside มันเลยเปิดค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ก็เลยวันเนี้ยไบร์ทมองตัวของ value play ในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยตัวเนี้ยไบร์ทว่าเด่นที่สุดเลยนะครับ
อืม ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วเนี่ยขาดทุนค่อนข้างเยอะนะครับ ขาดทุน แปดพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทเลยแต่จะเป็นรายการพิเศษนะครับ
อืม
ตัวมี impair ตัวหยุนหลินนะครับ จะเป็นตัวของโรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ ซึ่ง เอ่อ ปีเนี้ย story จริงๆ story turnaround เนี่ย หุ้นมันมักจะขึ้นค่อนข้างแรงนะเราเห็น
อืม
story turnaround เล่นแรงๆหลายตัวแล้ว
ครับ
ก่อนหน้านี้เราก็มี True เราเชียร์ตั้งแต่ปีที่แล้วละอ่ะ
อืม
ต้นปีต้นปี
ต้นปี
เชียร์ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ก็ขึ้นมาจริงๆ มี ซี พี เอฟ โหนหุ้นไป เราเห็นจังหวะแล้วว่าบริษัทน่าจะเริ่ม turnaround ก็ขึ้นมาจริง
อืม ใช่
ตัวเนี้ยก็จะเป็น story turnaround เหมือนกัน เพราะว่าปีนี้คาดจะกำไรพลิกกลับมาเป็นกำไรนะครับ จากขาดทุน แปดพันสามร้อย ล้าน
อือฮึ
ตอนนั้นเนี่ยก็จะมี impair ตัวหยุนหลินนะครับ แต่ว่าหยุนหลินเนี่ยจริงๆมีความคืบหน้าที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ก็คาดว่าจะติดตั้งกังหันลมเนี่ยเพิ่มขึ้นได้จน เอ่อ ซี โอ ดี ได้ภายในไตรมาสสี่ปีนี้นะครับ
อืม
ก็กำลังการผลิตก็เยอะเลยนะครับ หกร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เห็นความคืบหน้าที่ดีขึ้น จาก จากที่ จากเดิมที่ก็แย่นะที่ impair ไป ตอนนี้จะเห็นที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่
อีกอันหนึ่งก็คือค่าตัวราคาก๊าซ แอล เอ็น จี ที่ปรับขึ้นในช่วงนี้นะครับ มันก็จะเป็นข่าวที่ไม่ดีกับโรงไฟฟ้า Cogeneration นะครับ ซึ่งก็พูดไปในรายการหลายครั้งแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย จี พี เอส ซี กับ B-Grim อาจจะย่อตามราคาก๊าซที่ปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยจริงๆจะเป็นโรงไฟฟ้าของ EGCO กับ gulf นะครับ gulf จะมีตัว Jackson ในสหรัฐ EGCO จะมีตัว Paju อี เอส ที่เกาหลีนะครับ คือที่เขาได้ประโยชน์เนี่ยเพราะว่า เอ่อ ของไทยนะครับผม ถ้าเป็นอย่าง จี พี เอส ซี B-Grim เนี่ย ตัวราคาขายเนี่ยมันจะ fix ค่า เอฟ ที ไว้
อืม
ที่ ที่รัฐเขากำหนดในแต่ละช่วง เขาจะกำหนดทุกๆสี่เดือนใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าต้นทุนน่ะมัน float เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้นทุนมันขึ้น แต่ราคาขายมัน fix เนี่ย margin มันจะแคบลง
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดต้นทุนมันลง อันนี้ก็จะทำให้ margin กว้างขึ้นได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า EGCO กับ gulf เนี่ยไม่เหมือนกันครับ ถ้าต้น ต้นทุนขึ้นเนี่ยอันนี้ดี เพราะว่าถ้าต้นทุนขึ้นนะครับ แล้วราคา ราคาขายมันจะขึ้นด้วย เพราะมัน float ทั้งสองขา
อืม
ตัวของ efficiency ของโรงพาจูเนี่ยมันสูงกว่าโรงไฟฟ้าอื่นๆนะครับที่ผลิตก๊าซเนี่ยทำให้ตัว fixed cost เนี่ยมันจะต่ำกว่า
อืม
นะครับถ้าเกิดราคาก๊าซขึ้นเนี่ย fixed cost มันจะต่ำกว่าคู่แข่งอื่นๆที่มี efficiency ที่ต่ำกว่า อันนี้ทำให้ margin กว้างขึ้น มันจะตรงกันข้ามกับ
อืม
ตัว จี พี เอส ซี กับ B-Grim อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่เราเห็นไตรมาสสองนะครับราคาก๊าซขึ้นเนี่ยจริงๆเป็นผลบวกกับราคากับตัว EGCO นะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันยังกองอยู่ด้านล่างเพิ่งเด้งมาวันเดียวเองนะครับ
อืม
ถัดมาเนี่ยปันผลเขาสูงมากครับเราเอ่อ forecast forward dividend เนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่ออย่าง forward dividend ปีหน้าเนี่ยเรายังมองที่ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับณราคานี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกัน
อืม
พี อี นี่ก็ forward พี อี เหลือ ห้าจุดสี่ เท่า คือต่ำมาก
ใช่
พี อี ห้าจุดสี่ เท่านี่คือต่ำมากนะครับหาถูกกว่านี้นี่ก็ยากแล้วนะฮะแล้วก็จะมีปัจจัยกระตุ้นระยะสั้นด้วยนะครับในเชิงของราคาแต่อันนี้จะเป็นปัจจัยที่ดีกับทั้งกลุ่มเลยนะครับก็คือแผน
อืม
พี ดี พี ที่ไม่ได้ทบทวนมานานมากแล้วนะครับเป็นแผนพลังงานของชาติเลยนะครับอันนี้ก็คาดว่าจะมีการ hearing ในไตรมาสสามแล้วก็มีความชัดเจนมากขึ้นในไตรมาสสี่นะครับก็น่าจะมีโครงการใหม่ๆเข้ามานะครับซึ่งอันนี้จะเป็น upside ให้กับตัวของโรงไฟฟ้า domestic นะครับคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแผน พี ดี พี ไม่ได้ทบทวนมานานไม่ค่อยได้มีประมูลงานใหม่มาค่อนข้างนานนะครับโรงไฟฟ้าต่างๆอย่าง EGCO นะฮะ gulf เนี่ยต้องออกไปต่างประเทศค่อนข้างเยอะ
อืมใช่
แต่ว่าก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับยังเจอปัญหาค่อนข้างเยอะ
อืม
ทีเนี้ยตอนเนี้ยถ้าตัว พี ดี พี ใหม่มาเนี่ยมันจะเปิดโอกาสที่จะโตภายในประเทศได้นะครับแล้วในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ margin ก็ค่อนข้างโอเค
แล้วมันคุมความเสี่ยงได้ง่ายกว่า
ใช่ความเสี่ยงก็ง่ายกว่านะไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับถ้าอยู่ในประเทศนะครับ อีกอันนึงเนี่ยก็คือ earning yield เนี่ยตอนนี้สูงมากเดี๋ยวไปให้ดูอีกทีนึงว่าทำไมถึงสูงขนาดนั้นนะครับแล้วก็พอ earning yield สูงเนี่ยมันจะไม่ sensitive กับอัตราดอกเบี้ยเพราะนั้นเนี่ย เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยจะลดดอกเบี้ยจะคงดอกเบี้ยเนี่ย มันแทบจะไม่มีผลเลย
อืม
แล้ว yield มันสูงมากก็เลยน่าสนใจนะครับเบื้องต้นเราก็เลยอัปเกรดนะพี่มนต์เมื่อวานนี้เองนะครับอัปเกรดปุ๊บราคาหุ้นขึ้นมา
ใช่
สามเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนี้ก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับราคาเหมาะสมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้รวมประมูลอะไรใหม่เข้าไปเลยเพราะว่านั้นก็ถือว่าเป็น upside ต่อเนื่องไปได้อีกนะครับเพราะว่าไอ้แผน พี ดี พี ใหม่มันมาค่อนข้างแน่แล้วล่ะแต่ว่าอยู่ที่ว่าใครได้เท่าไหร่เท่านั้นเองก็เป็น upside ที่อนาคตเนี่ยมันยังเปิดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าจบแค่นี้ในเรื่องของโครงการซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ
ครับ ก็มาเชียร์กันต่อนะครับผมอันดับแรกเนี่ยดู พี อี ก่อน พี อี เทียบกับภาพทางด้านซ้ายนะฮะกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย B-Grim จี พี เอส ซี เนี่ยโรงไฟฟ้า Cogeneration เนี่ยเทรด พี อี ค่อนข้างพรีเมียมนะพี่มนต์เทรด
อืม
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เท่านะครับในขณะที่ gulf เนี่ยเดิมที gulf เคยเป็นตัวที่พรีเมียมที่สุดในโรงไฟฟ้า
ครับ ใช่
ก็เริ่มถูกมากแล้วเหลือแค่ยี่สิบเอ็ด
อืม
เท่านะครับทั้งที่จริงๆก็เป็นตัวที่เบอร์หนึ่งเลยนะในเชิงของเมกะวัตต์พอร์ตเขาค่อนข้างใหญ่มากนะครับ
อืม
เดิมทีเนี่ยเราเคยชอบ Cogeneration มาก่อนช่วงหน้านี้เพราะว่า
ใช่
เอ่อ ตัวโรงไฟฟ้า Conventional เนี่ย อย่าง gulf เองเนี่ยมัน พี อี มันก็สูง
อืม
แต่ตอนนี้มันหล่นมาขนาดเนี้ย ก็เลยทำให้เราชอบ Conventional มากกว่าในช่วงนี้นะครับ
ครับ
คือ Top Pick ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเรียงอันดับเนี่ย จริงๆก็ยังชอบ gulf มากที่สุดแต่ว่าวันเนี้ยเราจะเน้นตัว
อืม
Value Play นะครับ เพราะว่า เอ่อ เห็นว่ามันใกล้ๆ ร้อย บาทเนี่ยมันถูกเกินไปนะครับ พี อี เนี่ย ห้าจุดสี่ เท่าคือถูกมากนะครับ ถูกอีกตัวหนึ่งคือตัวของราชนะครับ เจ็ดจุดเจ็ด เท่าตัว forward พี อี แต่ว่าเราก็ เอ่อ จะยังแค่ hold ตัวราชก่อนนะครับ จะชอบตัว EGCO มากกว่า มาดูภาพของ Dividend Yield กันบ้างครับ Dividend Yield เนี่ยเรียกว่ามากที่สุดในกลุ่มด้วยนะครับ EGCO เนี่ย เอ่อ forward dividend ก็ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับในปีถัดๆไป ก็คือมี dividend เยอะขนาดนี้เนี่ย แปลว่าตลาด อาจจะมองข้ามหุ้นตัวนี้มากเกินไป
อืมใช่
มาดูเรื่องของ พี ดี พี บ้างนะครับ ถ้าเกิด เอ่อ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนี่ย เราก็มีทำ sensitivity นะครับ ว่าสมมุติถ้าเกิดมีการ bid ได้ทุกๆ ห้าร้อย เมกะวัตต์นะครับ
อือฮึ
ในตัวของ เอ่อ โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนตัวของโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยครับ ก็จะมี upside กับ target price เท่าไหร่ แต่นี้ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นแค่ sensitivity ให้ดู ไม่ได้หมายความว่าเขาจะประมูลได้เท่านี้
อืมใช่
หรือว่าเราคาดว่าเขาจะประมูลได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวของ B-Grimm กับ EGCO เนี่ย แล้วก็ราชเนี่ยจะมี sensitivity ที่ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนที่ฐานเขาไม่ได้ใหญ่มาก
อือฮึ
ถ้าเกิดดูกราฟเนี่ย จะเห็นว่า sensitivity มันน้อยมากนะครับ ก็จะมี upside กับ target price แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าพอร์ตเขาใหญ่มาก
พอร์ตเขาใหญ่มาก เขาเกือบหมื่น เกือบหมื่นเมกะวัตต์นะครับ ก็พอร์ตเขาใหญ่มากๆ ก็เลยทำให้พอฐานใหญ่เนี่ยได้มาเพิ่มเนี่ยมันจะ growth ไม่มากเท่าไหร่นะครับ
อือฮึ
EGCO จะเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ
อืม
ก็เลยอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจครับ จะมีปัจจัยกระตุ้นในระยะกลางด้วยนะครับ
อือฮึ
อ่า มี growth story แล้ว แล้วก็มาดูเรื่องของ valuation ก็ยังถูกอีกเหมือนกันนะครับ เอาภาพของ earning yield มาให้ดูเทียบตัว เอ่อ EGCO กับ จี พี เอส ซี นะครับ อันนี้เป็น forward earning yield ดูด้านบนก่อนนะครับผม EGCO เนี่ย earning yield สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สูงมากนะครับพี่มน ถ้าดู earning yield ของ เซ็ต เนี่ยมันอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
อันนี้หุ้นตัวเดียว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
แล้วตัว จี พี เอส ซี เนี่ย earning yield แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า พี อี เขาเทรดแพงกว่านะครับ อ่า ภาพนี้จริงๆจะสื่อว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันไม่ค่อย sensitive กับหุ้นโรงไฟฟ้า ถ้าเกิด earning yield มันสูงมากๆ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดดูผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลไทย สิบ ปี ตอนนี้อยู่ประมาณ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ถ้าทำเป็น earning yield gap ก็จะเป็นภาพด้านล่างเลยนะครับ ภาพด้านล่างจะเป็น earning yield gap ก็คือเอามาลบกับผลตอบแทนพันธบัตร สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ
อืม
ก็จะพบว่าตัวของ EGCO เนี่ย earning yield มันก็ยังกว้างอยู่ดีนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อให้มีอัตราดอกเบี้ยตลาดมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ผลตอบแทนมันก็ยังดึงดูดได้มากอยู่ดีนะครับ ในขณะที่ จี พี เอส ซี เนี่ยด้วยความที่ earning yield มันต่ำนะครับ พอผลตอบแทน ในตลาดเนี่ยอัตราดอกเบี้ยมันปรับขึ้นหรือปรับลงเนี่ย มันจะมีผลกับ earning yield gap ค่อนข้างเยอะ เห็นไหมครับว่าจาก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเหลือแค่ ศูนย์จุดสี่สี่ มันเหลือกระจึ๋งเดียวครับสำหรับตัว earning yield gap ก็เลยทำให้ ตัวเนี้ยไบว่าน่าสนใจมันจะ ต่อให้เฟดเขาจะทำยังไงจะคงอัตราดอกเบี้ยนานกว่าคาดเนี่ย
<chuckles>
ตัวนี้มันก็จะยังดูถูกอยู่ดีนะครับแล้วก็น่าซื้อ
เพราะจริงๆดอกดอกเบี้ยเนี่ยเป็นในเชิงของคงที่และลงด้วยซ้ำก็น่าจะเป็นประโยชน์
จริงๆ ถ้าลงก็จะเป็นบวกด้วยซ้ำนะครับ
ใช่
ใช่
ก็เป็นเป็นตัวที่น่าสนใจมากนะครับ